อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆพี่ๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนเช้านี้เป็นอย่างไรบ้างคะเดี๋ยวเรามาดูดวงตอนเช้าๆนะคะเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาดูดวงกัน เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่า ฉันอยากจะส่งเพลงรักให้เธอฟังจังเลยฉันไม่รู้ว่าเธออยากจะฟังเพลงรักจากฉันไหม เพลงรักที่ฉันเขียนมันเพื่อเธอโดยเฉพาะ ฉันไม่เคยนอกใจเธอเลยนะ หรือว่าเธอนอกใจฉันไปแล้วฉันก็ไม่แน่ใจ ฉันรู้ว่าตอนนี้เราต่างคนต่างแยกย้ายแล้วการที่เธอจะไปมีคนอื่นมันไม่เรียกว่าการนอกใจหรอกเนาะ แต่มันแค่หมายถึงการที่เราไม่รักกันแล้วเธอไม่รักฉันแล้วแค่นั้นเอง แต่ว่า ถ้าเรายังเป็นแฟนกันอยู่อย่าทำร้ายหัวใจฉันแบบนั้นหรือถ้าฉันเคยทำร้ายหัวใจเธอฉันขอโทษนะแต่ฉันยังไม่ได้อยากเลิกกับเธอ หรือถ้าเรายังไม่ได้เป็นแฟนกันอ่ะฉันอยากเป็นแฟนกับเธอมากๆเลยนะ ฉันรู้ว่าเธอท้อแท้ ฉันรู้ว่ามีหลายๆครั้งที่ฉันโกหก หรือเธอพยายามโกหกว่าไม่เป็นอะไร ทั้งๆที่เธอก็เศร้ามากๆ เธอเก่งจังเลยที่อดทนมาได้ขนาดนี้เธอเก่งจังเลยที่อดทนกับฉัน ได้มากขนาดนี้ ที่ผ่านมาฉันผิดเอง ฉันผิดที่ไม่ได้ดูหวานใจของฉันให้ดี ฉันผิดที่ปล่อยให้เธอแบบไปรู้เรื่องราวเองอะ เธอเก่งเนาะเธอแบบสืบจนรู้อะแล้วก็ส่องเก่งอีกต่างหาก ฉันรู้ว่าการปล่อยให้เธอรอนานๆเธอรู้สึกว่าเฮ้ยคนเรามันแก่ขึ้นทุกวันนะแล้วเธอก็อาจจะแก่แล้วเธอรู้สึกแบบนั้น เรามาเปิดใจคุยกันใหม่คุยกันใหม่ไหม เรามาลองออกเดทกันอีกครั้งไหมหรือเราลองมาออกเดทกันเถอะ ที่ผ่านมาฉันขอโทษนะ ที่รักฉันอยากเรียกเธอว่าที่รักนะ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้เธอผิดหวัง แต่ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะ อ่ะฮะ อย่าอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปชอบคนอื่นอย่าเพิ่งเดินทางไกล อย่ามาแอบว่าไม่เป็นอะไร อืมหรือฉันกำลังแบบพยายามแอบว่าไม่เป็นอะไรพยายามขายสื่อไป แต่จริงๆลึกๆก็อยากได้โอกาสจากเธออีกครั้ง โอกาส ครั้งนี้ ฉันจะขอเป็นครั้งสุดท้ายเพราะฉันเชื่อว่าเราเป็นเนื้อคู่กัน และฉันจะไม่ทำให้เธอเสียน้ำตาอีกแล้ว อย่าวิ่งหนีฉันไปอีกเลยนะ ขอโทษจริงๆ กลับมาอ่านหนังสือเล่มนี้ต่อให้จบได้ไหม อย่าขโมยหัวใจของฉันหนีไปเลย ฉันรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ ฉันต้องการที่จะไปต่อนะ และก็อยากให้เธอให้อภัยแล้วลองมาเริ่มต้นกันใหม่ ครั้งนี้ฉันจะชัดเจนจริงๆแล้ว นี่คือตอนเช้านะคะ ที่เขาฝากมาบอกเพื่อนๆนะคะ มันเป็นพลังงานเศร้าๆเนาะ คุณเพื่อนๆทะเลาะกันหรือมีเรื่องผิดใจกันไหมคะ ดูเหมือนไม่ค่อยโอเคเลยเนาะ ตัวอักษรนะคะ ตัว H นะคะ ตัว G นะคะ ตัว T นะคะ ตัว K นะคะ ตัว K สองตัว ตัว F นะคะ ตัว Hashtag นะคะ ตัว U นะคะ ตัว K ตัว F ตัว B ตัว M ตัว W ตัว G แล้วก็ตัว A นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เนาะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย